บอยน้ำชาเจี๊ยบดอนตาพ้น
ก็น้ำเจ้าเลยก็บ่าวเล็กจุ่มพรครับผม
คู่ที่สิบหก นะครับ มะพร้าวห้าผล คู่นี้เงินรางวัล สองพันบาท เอาละ ไม่รู้ว่าที่ใครสิมันแล้วไอ้เรื่องหลักเพิ่มกันดีอยู่นะ บอยรู้ ไม่ใช่กล้วยนะ ข้อกายไม่ได้ขึ้นทะลักสินะ ไอ้ทอง ไอ้ ควายนำเท่าไว้มันคุณ น้องเล็กเอาเอาแล้วตัวไหนตัวไหนเอาขึ้นไปเอาเลยไอ้วันไอ้วันเอาข้อกายเอาหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งเอาสองต่อสองสามสามต่อสามผลักทิ้งใส่สามลูกไปเลยลายนะครับเอาสี่สี่เอาเลยพี่น้องเอ้ยแล้วคนนี้คนนี้คนนี้มาตัวควายนุ่นเอาเลยเรือเรือสามสามต่อสามเอาแล้ววางปันปันแล้ววะเอาเลยพี่น้องเอ้ย